สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ คอคนนกเขา Channel ครับพี่น้องเมื่อนี้เจอเจอกันอีกคลิปที่สี่แล้วครับพี่น้อง ตอนอากาศเศร้าๆครับผมอากาศดีครับ เมื่อนี้กับถ้าพี่น้องเอานกมาต่อคือเก่าแล้วครับเมื่อนี้ก็ได้ ฝากพี่น้องกดติดตามไว้ในเด้อครับพี่น้องครับ อีกช่องทางหนึ่งครับผม ฝากช่องใหม่นะครับพี่น้อง กดติดตามให้ได้เด้อครับผู้ใดเบิ่งคลิปจบแล้วก็ได้ ครับผม วันนี้พาพี่น้องเอา นกมาต่อแถวแถว ไม้คล้องแถวนี้แหละครับพี่น้อง มาห่อนละครับแต้มพเนียดอยู่ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการกดติดตามช่องใหม่เนาะครับเนาะฝากพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับคอคนนกเขา Channel ครับผม ก็สิได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆแหละครับสำหรับช่องใหม่นี่ก็ได้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแต้มใหม่ๆจากข้าวกันครับพี่น้องเดี๋ยวจังเอานกไปใส่กันครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับผมสำหรับเท่านี้เนาะครับเนาะ เป็นบักลิ้วครับเก็บได้ตัวแรกครับผมเท่านี้เดี๋ยวลงมาเบิ้งครับพี่น้องมาแล้วครับ เก็บแต้มแรกลงมาได้แล้วครับบักลิ้วครับผม เสียงกลางไปไงครับพี่น้องตัวนี้ โอเคครับปลดครับพี่น้อง ปลดครับเดี๋ยวปลดครับ ปลดเบื้องลายก่อนครับพี่น้องงามบ่อู้นกตัวนี้ไหม ลายงามครับ ปอดขนคอขึ้นสูงครับครับ แต้มแรกเป็นของบักลิ้วครับมือนี้นกต่อมาสามต่อครับพี่น้องมือนี้ เดี๋ยวค่อยไล่ๆ ค่อยใส่ทีละต่อทีละต่อให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ หืมหมานแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ อืม มันถืออีหยังฮะนี่ โอ้ย เอา โอ้ลายคอขึ้นสูงคักครับตัวนี้พี่น้อง เสียงกลางไปไงครับผมเดี๋ยวเช็คเบื้องก่อนครับ ตัวผู้แน่นอนล่ะครับพี่น้อง ตัวผู้แน่นอนครับตัวนี้ ลายสนับปีกที่ดีดีครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ อืม สะพายตาหน่อยๆครับผมโอ้ตัวใหญ่เต็มกำมือเลยครับ อืม เอา เลี้ยวเอา ลูกมาทางนี้เอา เอาทางนี้ลูกเอา ครูให้พี่น้องเบิ่งดูฟังเสียงดูนะครับ เนี่ย เอา ไหว โอเคครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับ แต้มแรกไม้แรกเช้านี้ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ คอคนนกเขา Channel ช่องไม้ครับผม สุดยอดครับ อยู่แต้มหนึ่งออกเสียงแล้วครับ ไอ้นี่ลุกโอ้มาแล้วมาแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว พี่ก็ขึ้นไปนี้ครับพี่น้อง โอ้โมผาดครับพี่น้องสุดยอดเลยครับบอกเสียงหน่อยครับผม เก็บมาคือกันแต้มหนึ่งครับ วานสิบ่ได้ค้อนนี่ก็ได้ มันก็ยังมาเห็นนกอ่ะ ต้องพี่น้องมึงดูนกอ่ะโอ้งามบ่ครับพี่น้อง จักเสียงใดครับผมก็อยู่ไกลๆครับพี่น้องไม่ค่อยได้ยินเสียงมัน เดี๋ยวปลดมาเบิ่งครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ทั้งทีทั้งทีทั้งที <laughs> กล้องมาทั้งทีแต่กล้องโอ้ มาแล้วโอ้ถ่ายขนมาหันเต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งหัวดูครับมีแต่กำลังเป็นน้ำหนามอยู่พี่น้อง อืม นกกำลังสิเต็มครับสิ้นเดือนนี้พุ่นละเด้อพี่น้องจังสิเต็มครับขนก็ได้ ถ่ายขนครับ เอาเอาเอา ให้ได้ลุก มา เห็นบ่กล้องก็ได้ นกไม้ทั้งสองตัวครับบัก ริ้วแล้วก็บักเสียงหน่อยบักกีตาร์ตัวนี้ครับผม นกไม้เพิ่งรับเขาขายมาใหม่ครับผมสองตัวนี้ครับ งามอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้จะเลยตัวนี้ จะเลยตัวที่สองของบักกีตาร์แล้วครับ กีตาร์โอ้ ขนแตกพุงเลยอืมเรียบร้อย โอ้มีนกอ่างอยู่เด้ครับพี่น้องไม้นี่ มือนี้บ่ทันได้ยินครับนกอ่างตัวนั้นเอาลูกเอา เอากีตาร์ลูก หืม เอาลูกเอา เป็นตื่นๆป่ะนี่
ขายกล้อง
ฮะ เห็นกล้องบ่เอาลูกเอา โอ้มือนี้ว่าให้ครับพี่น้อง แต้มสองแล้วครับบักริวแต้มหนึ่งครับบักกีท่าแต้มหนึ่งเสียงหน่อยครับผม สุดยอดครับตามเบื้องข้อนหนาครับพี่น้อง อาจารย์ใหญ่ตามมาสมทบครับพี่น้องสวยเติบแล้วครับมือนี้
เออขาเพิ่นเลิกงาน
มากับไผ่สองคนบ่เอ้า
มาสอง เพิ่นเลิกงานหกโมงพุ่นเนาะ
โอ้ทีมงานคู่ขันลันปลาตัวนี้ครับพี่น้องเสือสีเขียวนี่ครับ
เป็นว่าใช้หลายเลย
นี่
มันเป็นงาน
นี่ครับผม อาจารย์ใหญ่ บางบอนครับโอ้รถหลายแถเด้อเอาเจ้าไม้อย่างกันตรงนี้พูนผู้หนึ่ง
งานงาน
ฮะ
งาน
พูนผู้หนึ่งไปแล้วครับ ทีมงานเสียเขียวๆนี่น่าจะเป็น ช่องคู่ขันลันปลาครับผมน่าจะเป็นทีมงานช่องคู่ขันลันปลาครับผมตามมาสมทบอีก สองคนครับผมอาจารย์ใหญ่มาจากบางบอนครับ นี่รถอ่ะเอานกมายักต่ออาจารย์
สองสาม
สามบ่
สาม น้องนกไม้ขันว่าบ่
ฮะ
นั่นน่ะไม้
เอามาอย่างอ๋อ
แต่เวียนมาบ่
ตาแว่นบ่มาเองว่ามือนี่
อ๋อ แต่เวียนมามา
เออ พุ่นละลงไปคล้องพุ่นละ
โอเค
คล้องพุ่นเปลี่ยนพุ่น เปลี่ยนเก้าหมองเขากินเข่าพุ่น
รอเราสั่งมาบาด
เออแล้วเอาไปใส่กันสินะแล้วไปใส่กัน ผู้ใดก่อนไม่เก๋บ่
แม่น
อ๋อ
เราเลิกงานหกโมงหมดเนาะ หกโมงเคยมาบัดนี้
มื่อนี้ผมบ่ได้มาช่องคู่ขันลันปลาเด้อนี่เบิ่งช่องใหม่
ต้องไหนอีก
นี่เด้ <laughs> พูดไปแล้วครับพี่น้องเจ้าหนึ่ง
เออ
ฮะ
ว่าเดี๋ยว
ยังก่อน
บ่
อ้าวบ่
มันหลายช่องหลายเป็นสละ
เจอกับช่องคู่ขันลันป้าครับพี่น้องมื้อนี้ เอฟ ซี น่าจะเป็นทีมงานช่องคู่ขันลันป้าครับมาจากบางบอนครับผม เจอกับช่องข้อค้นนกเขาครับมื้อนี้ <laughs> ไปน้ำกันได้คือเก่าล่ะครับ ใส่ใส่น้ออาจารย์พุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะคือว่าสิบ่มาเนาะอาจารย์เกมื้อนี้เนาะ ฮะ ตาอ้วนบ่อยู่นี่ล่ะเด้อได้ผู้ผู้มานำผู้ใหม่ล่ะครับพี่น้องเออ
แต่วันเสียใจเด้อแต่วันเนี่ยบอกสั่งว่ามันเปิดเบิ่งซุมื้อเด้น่ะ
เสียใจแล้วบ่ เอาเหรอ
อ่า
<laughs> เอาอย่าลืมบอกแล้วเบิ่งช่องใหม่น้ำเด้อเพราะคนนกเขาครับพี่น้องฝากกดติดตามน้ำเด้อครับ
โทรหา อ่า เสียใจแต่วันเด้อมื้อนี้บ่ได้มา
ตะเวนดีล่ะตะเวนบ่มา
ฮะตาแว่นบ่มา <laughs> มาเจอทีมงานเสียทีมงานสายเขียวครับ คู่ขันลันปลา <laughs> ทีมงานบางบอนครับผม
อันนี้แล้วมันงาม
สายเขียวมาใจมาเจอกับสายสีฟ้าครับผมช่องไม่เด้อกดติดตาม
ลองไม่
<laughs> กดติดตามยังเนี่ยเพราะคนนกเขา
กินแล้ว
<laughs> เจอกับช่องคู่ขันลันป้าครับมือนี้ สายสีฟ้าครับใส่ใส่ละนกอ่ะ
กันว่าล่ะ
ฮะ เดี๋ยวตอนบ่ายยังเป็นทีมงานเดียวกัน <laughs> ไปคลิปสองกัน อันนี้โปรโมทช่องใหม่กันครับพี่น้อง คอคนนกเขาครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยครับพี่น้องมื้อนี้
เอาหลายช่องก็ได้ก็เรียกเว้ย
เออมาเจอครับช่องคู่ขันลันป้าครับ
โอ้ผ้าแลนมาถีบคนขัด
<laughs> ทีมงานสายบางบอนครับผมติดตามครับผมสุดยอดครับ
ไปเรียกไปเรียกพัก
ไอ้มันตอดข่อย
เห็น นกแถดแท้ครับพี่น้อง เห็นไข่มันครับแต่ละ เอ้ากล้องอะไร ครับหมอบอยู่หันครับพี่น้อง มันไข่ครับผม นกแถดแท้ครับ นี่พาไปเบิ่งไข่มันครับพี่น้อง ฮึ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งไข่มันครับหมอบอยู่ไข่หมอบอยู่หั่งครับ เนี่ยทางอยู่น้ำดินครับนกอันนี้ นั่นนั่นนั่น มันลุกแล่นแล้วครับ ลุกแล่นหนีไปพุ่นแล้ว เดี๋ยวพาเบิ่งไข่มันครับพี่น้อง นกแถดแท้ครับ เห็ดทั้งง่ายๆครับผม นั่นนั่นนั่นมาแล้วมันมาแล้ว มันสีไล่ผมเหรอ นี่ครับพี่น้อง ไข่มันครับสี่หน่วยครับ ไหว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 มาแล้วมาแล้ว สี่หน่วยครับไข่มัน อืม ไข่ใหญ่เติบครับพี่น้อง ใหญ่ก็นกกระทาอีกครับ ไข่นกแต่แท้ครับพูดแม่มัน มันด่าผมอยู่คน นั่นเสียงครับพี่น้อง ไม่ค่อยเห็นได้ครับไข่นกอันนี้ครับผม ไม่ค่อยเห็นง่ายปานใดครับ ไข่อยู่สี่หน่วยครับพี่น้อง บ่ได้เอาบ่บ่ได้เอา บ่ได้เอาบ่ได้เอา จับเบิ้งซื้อโอ้ไข่ใหญ่เติบครับพี่น้อง สี่หน่วย เอาไว้นี่แหละครับพี่น้องไม่ได้รบกวนยังมันดอกพาพี่น้องมาเบิ้งซื้อครับ ไข่อยู่โล่งๆครับผม มาใส่ ลงมา แนมอยู่ด้วยนะ แนมอยู่แนมอยู่ เอาลงไปมึงเอาลงไป โอ้ยอีกดิ้น เออดิ้นดิ้น ดิ้นมาได้อยู่อืมเอาคู่เอา มันมันสิลงอยู่ไหนโอ้มันสวยดิน่ะ ท้องขนใส่อยู่น่ะ ฮะ เอาลงแล้ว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  อืมไปสงบแล้ว เอา เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเหลี่ยมตาเหลียวก็ว่าเห็น โดดขึ้นไปเหยียบแล้วครับพี่น้อง บักดินเก็บมาได้แล้วครับแต้มแรกของบักดินครับผมมือนี้ เดี๋ยวลงมาเบิ้งครับ เออบินขึ้นไปเหยียบเลย บินขึ้นจากไฟสงบเหยียบปุ๊บรถ มาแล้วครับบักดินแต้มแรกครับเศร้านี่ ว่าเศร้าวันใดดอกพี่น้องสวยเติบแล้วครับ พี่มาพี่เลยกล้อง เอากล้องตามมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเอาโอ้ งามอยู่ดิ ขาวจูนพูน ว่ามันนั่งสาวไทย อืมเสียงไหนเนาะพี่น้องโอ้โหกันครับ
จาน
ฮะ
มาทางไหนครับ มาทางไหนล่ะ
โอ้ไปใส่น้อนี่เนาะ
ฮะ
ไปใส่ครับนี่
โอ้
ไปใส่
โอ้คันนั้นปลาตัวครับนี่ไหม
เอาผู้ขันลันป้าสบ
เออ
โอ้ผม
ได้แล้วตัวเนี่ย
ไอ้ พอคน นกเขา Channel นะผมอ่ะ
เนี่ย
มือนี่
เสียงน้อยเตี๋ยตัวเนี่ยนกก็เสียงน้อยเตี๋ย
ครับเสียงน้อยครับผม
โอ้
มานไปได้ไป
ว่าได้ตะบักกันสิบแสนน่ะสิบแสนได้แล้ว
บ่เมื่อกี้ก็เห็นพเนียดลันฟ้าอยู่หม่องนึง
เอาบักก้อต้น นกนกอันเขาใหญ่เสียไม่หยาบนกจิบไปหยาบก้อนได้น่ะนะ
บ่นกจิบบ่
อ่าโอ้นกเขาหนีอาลาดตัวได้สักเต็มแล้ว
โอ้ โอ้ นี่แหละแต้มที่สามครับผม
โอ้
เดี๋ยวไปถ่ายทั้งหน้าเด้อ
ไป
ครับครับ <laughs> ว่าจะผู้ใดหรอพี่น้องมาหาถามหมวยอีหลีวะ ผู้ขันลันปลาว่าสั่นเอ้า ก็ใส่อีก <laughs> มาแล้วครับสามแต้มแล้วครับเศร้านี่ บักดินตัวหนึ่ง บักริวตัวหนึ่ง บักเสียงน้อย บักเสียงน้อยบักกีตาร์ตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับโอ้เข่าเลี้ยวโหดครับพี่น้องมาให้นี่คู่กันอยู่ครับเหยียบแล้ว ขาวจูนพูนแล้วครับพี่น้องตัวนี้ สุดยอดครับ งามอีหลีนกตัวนี้พี่น้องโอ้ยขามดากด้วยล่ะ กูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบเซน ฮะ ก็คู่เสียงไงแต่อยู่ฟังผลนี่ยัง กำลังฟงไม้กับมีพี่น้องเส้นหนึ่ง ตัวผู้ตัวแม่เนาะโอ้ตัวผู้ครับ งามอยู่นกตัวนี้พี่น้องสุดยอดเลยครับ เอาดิมาเอาลูกเดี๋ยวครับ เดี๋ยวว่าให้ดินี่มาเร็ว ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เอายกเข้าคู่อย่างไรเอา อืม อืมอ้าวจัดไป จัดไปเอาเห็นยังวะ มาแล้วครับพี่น้องเอา ง่ายกล่องมาทั้งพี่กัน ขอคนนกเขา Channel ฝากพี่น้องกดติดตามน้ำเด้อครับ คลิปนี้ก็ ช่วงบ่ายก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมสำหรับช่วงเช้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมห้องที่ตัดคลิปไปคลิปสองคนละครับ ติดตามต่อคลิปสองเด้อครับพี่น้องครับคอคนนกเขา Channel ฝากพี่น้องกดติดตามน้องเห็นนะครับผม สุดยอดครับ